ลิ้นมังกร ขยับออกมาแล้ว ไปดู โอ้โห สวนสับปาล์มนี่ใหญ่เกินไปซะแล้ว เสียมสับปาล์มนี่ใหญ่เกินไปซะแล้ว
เออ บ่ซักเอาอันนั้นเอา
เดี๋ยวทำไมมันมืดจังเลย
เมื่อได้หมองนำ ขันย่ามมือขึ้นจังอันนั้นออกโซลาร์เซลล์
จังเปิดไฟ โอ้โห
มา
ทำไมได้ผักกระเดาวะ
ลวกให้แล้ว
เอาสักสองมัด
เออ ใส่ถุงให้ บักนั้นมันอยากได้ผักกระเดาเออมึงก็ขึ้นให้
ใครอยากได้
โอลี
โอ้ก็เลยขึ้นเพื่อแน่ปะติ
กินเพื่อแน่
ต้องมีคนอยากแหละปะติเมื่อกี้นี่ไปยืนงานอยู่ปูหลั่นเลยหัว
เออ เอาอัน
เขาเอาไปลวกแล้วเห็นไหม
ถุงมาใส่ให้ก่อน
อยู่จอมสูงๆแห้งหลายเนาะมันหักแก่แล้ว
มอง เออ
อียังนี่จะเอาไปขายไหนนี่
ตลาด ขายแถวบ้านนี่ละมีคนซื้อก็เอาก็ขาย
ข้าวเต็นข้าวอะไรถุงละกี่บาท
10 บาท ถุงละ10 บาท10 บาท ขายไม่แพง
โอ้ยแบบมุนๆแห้งได้หลายตัวนี้
มุนแห้งได้หลาย
ชิมเอาบ่ เจ๊งน้อยเมื่อบ่เฮา
นะ ทำกันเมื่อเราพิมพ์เนาะ
บักเต้ามันบ่ยอมออกจากสระปลาอยู่นี่
เออ
เพิ่นได้สองตัวเลยตื่นขึ้นมา
ทำกันเมื่อ
เพิ่นว่าโอ้ยมีความสุขเพิ่นว่าได้ปลา
เออ
เอา150
เอาอะไรเหรอ
อันส้มนะ
ส้มเอา150
เต้าได้ฝากันที่
เอา150
หรือเอาส้มร้อยแล้วเอานี่ด้วยนะไปฝากเขา เอาส้มร้อยก็พอหรือยังไง
อันนี้เอาเท่าไหร่ อันนี้เอาเท่าไหร่
ทำเป็นสองถุงถุงหนึ่ง
ทำเป็นสองถุง
ถุง ละสอง
ถุงละสองอันเดี๋ยว เบ่งก่อน
หรือเอาอันนี้สามถุงนี้สามถุงใหญ่สาม
เอาถุงหนาไปใส่ส้ม
ที่ว่านี่วะติ
ถุงบางเอาใส่นี่ก็ได้มันเบา
ปนกันไป
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
เออ
พอบ่ อันนี้ไปใส่ส้มก่อน
ส้มกิโลเท่าไหร่
ส้มกิโล60 บาท เอา2 โล
120รุ่นใหญ่ไหมรุ่นนี้มา
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ ใหญ่อยู่นะ
สองคนมันหิว หิวเตาไม่หันวัน2 โลนี่แหละ
ไปหิวยังเข้าไป
ในห้อง
โอ้
ยังไม่ได้ไปส่องดูเลยว่ามันกินหมดไหม
ห้องนี้แหละที่
มันนอนอยู่ในนี่เมื่อคืนนี่
มันไม่ยอมออกจากกันเลย
ยังอยู่ นี่เข้าไปอะไรเยอะแยะ
เออใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่นะ
ไม่ใช่มันจะ2 โลแล้วบน เดี๋ยวชั่งดูก่อน
ตัวนี้มันพอดี
มาเพิ่ม
มันไปเอามาเพิ่มอีกเหรอ
มันหิ้วเข้าไปทำไมดิ ส้ม จะรับส้มด้วยนะ แล้วก็ แล้วข้าวแตนด้วยนะ ข้าวแตนด้วย โอเคค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะหรือว่าไง ข้าวแตนด้วย ข้าวแตนก็น่ากินนะอันนี้กินได้นานนะ อุดหนุนสินค้าน้องสาวนะ น้องสาวแม่เพียรจุด05นะ เขาขยันทำอาหารการกินนะ ใช่ไหม ขยันทำ เขาเรียกว่าขยัน ไม่อดนะ ข้าวแตนนะ อยู่บ้านม่วงเขาขาย บ้านม่วงเขาขายแพงนะ
นายดาบมาวันนั้นเราไม่เจอกัน
นั่นเลยเพิ่นละว่าเสียดายเด้เนาะเพิ่นว่านายดาบว่า
เออ อ่ะนี่2 โล
นี่บ่2 โล
2 โล อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ ทำเงินก่อน
จังเบิ่งดู
2 โล อันนี้เอาอยากได้ก็เอามากิน
อันนี้เป็น150ใช่ไหมในถุงนี้ อันนี้60ใช่ไหมข้างล่าง
160
อันนี้
120
อันนี้30
เออ
เป็น150ถุงนี้
เออเออใช่ใช่
อันนี้เขาฝากซื้อมา
เออเออ
เดี๋ยวของเราอันนี้ของเรา
เดี๋ยวเอา
แล้วก็สั่งในมือด้วยสั่งว่าจะเป็นอะไรไปใส่บาตร ใส่บาตรฝากน้องอุ้มกินด้วยนะ อุดหนุนสินค้า นี่ เอาไปฝากพ่อดองแม่ดองเนาะด้วย อมกินนะ ข้าวแห้งข้าวแห้งข้าวเหนียวตากแห้งแล้วก็เอามาทอดแล้วก็ มาเชื่อมใส่น้ำตาลนะ เชื่อมใส่น้ำตาลเขาก็เรียกว่า ข้าวโขบเนาะภาษาอีสานเรียกข้าวโขบ ภาษากลางเรียกข้าวแตนนะข้าวแตน ข้าวปลาแตนโอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ